ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ แปด พฤศจิกาสองห้าหกหกแล้วเนาะค่ะ กลางแล้วเนาะค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้มือสิได้รับโชครับลาภกันแล้วค่ะ ซึ่งมื้อนี้เนาะค่ะ แอดก็ได้ มีแนวทางของเลขมีที่มามานำเสนอเนาะค่ะ อ่าเลขมีที่มานี่ก็ มีนำกันอยู่ เจ็ดหางเนาะค่ะ เจ็ดหาง แตกค่ะ เจ็ดหางแตกซึ่งงวดวังหันเนาะค่ะงวดวังหันเพิ่นก็ให้มา เข้าล่างค่ะ เข้าล่าง บางงวดก็จะเป็นบนบางงวดก็จะเป็นล่างเนาะค่ะส่วนมากจะเป็นล่างค่ะ มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสั่นค่ะเจ้าของตัวเลขเพิ่นวางสิเนาะ แต่ว่าเจ้าของตัวเลขเพิ่นกะ บ่อยากออกเด้ค่ะบ่อยากออกเท่าใด เพิ่นว่าก็อยากให้รับๆในจักหน้อยว่าสั่นค่ะ คือของเพิ่นนี่ แม่นเนาะค่ะแม่นใส่ได้อยู่ แม่นใส่ได้ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ผลดีค่ะ เป็นจังไดเฮากะ เดี๋ยวแอดสิพา ว่ามันไปตามเพิ่นดอกค่ะได้แนวทางมาแล้วค่ะมื้อเช้านี้เนาะเพิ่นเอามาให้ตั้งแต่ เช้าๆพุ่นก็คืองวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้ว เพิ่นเอามาให้แอดอยู่แต่ว่าแอดหันบ่ได้ลงช่องค่ะ บาดมาเบิงน้ำก้นโอ้ยป้าดที่โทษว่าซั่นโอ้ยมาเสียดายแห้งคักแท้เสียดายเอาลงให้ เอฟ ซี เด้ว่าซั่นค่ะ บัดนี้งวดนี้เพิ่นมาเมื่อวานเพิ่นก็ได้มานัดกันกับแอดเนาะ ว่า มื้ออื่นเช้าเด้อแปดโมงครึ่ง มาเจอกันที่อำเภอว่าซั่นค่ะ เดี๋ยวสิเอามาให้ เลขชุดนี้นะมีเจ็ดหางพุ่นเด้อว่าซั่นแต่แอดว่านี่ แค่เจ็ดหางนี่บ่มีปัญหาเนาะค่ะขอแต่ว่าให้ถูกเนาะค่ะ ขอแต่ว่าให้ถูก แค่ตั้งแต่สิบกว่าหางหรือยี่สิบสี่หาง ก็ยังเคยเอามาแล้วเนาะค่ะเนาะ บาทนี้แค่เจ็ดหางนี่ เจ็ดหางแตกนี่คือ บ่มีปัญหาสำหรับ อ่าคนมักลงทุนเนาะค่ะ เอาตัวเลขเนาะค่ะตัวเลข เพิ่นกาเอาให้มื้อเช้านี่เนาะ นี่ละได้มาปั๊บแอดกับฟ้าวรีบสิเอามาลงให้ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวก่อน ขันซ่าได้เดี๋ยวมันสิอันว่าสั่นเพิ่นว่า เอาไปโลดว่าสั่น อ่ะ ตัวแรกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเตรียมสมุดปากกาเลยค่ะ เขียนไปตามแอดโลด เตรียมสมุดปากกาค่ะ หน่อยเด้อค่ะเลขมีที่มานี่เพิ่นสิให้เฮาฟรีๆคันมองอื่นนี่เพิ่นสิ ได้มีการใช้จ่ายอยู่เด้อค่ะเพิ่นสิให้เข้ากลุ่มพุ่นเด้อค่ะเลข อ่าแม่นๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นเดียตนนะเพิ่นว่าเอาหาเทียได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาเทียได้ใส่บุญกฐินน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นว่าซั่น ก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งดูหาเทียมันได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ผิดถือก็บ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบางเทื่อ อันเฮามาหอดหูเฮามันอาจสิเพี้ยนก็ได้บางเทื่อ อันนี้ก็คือเป็น โชคเป็นลาภของไผมันนี่แหละเนาะค่ะ เป็นดวงของเฮานี่แหละหาเทียมาหอดหูเฮามันบ่ถือจักสิว่าจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาอยู่กับเพิ่นมันก็ถือมาตลอดตลอด พอเฮามาบอก เอฟ ซี นี่จักสิเป็นจังใด ถ้าเบิ่งกันถ้ารุ่นกันค่ะ อ้าวเตรียมสมุดปากกาเลยค่ะ ค่ะงวดวันที่สิบหกกพยหกสิบหกเนาะค่ะ ตัวแรกค่ะตัวแรก ตัวแรกติดเก้าค่ะ จดไว้เด้อค่ะจดไว้ เก้าหนึ่งค่ะ เก้าห้า เก้าสองค่ะ เก้าสองเก้าสี่ เก้าสี่ เก้าสี่ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ ค่ะ แต่ว่า บ่มีตัวเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไม่มีตัวเน้นเนาะค่ะ แค่เจ็ดหาง มาล้านเปอร์เซ็นต์มาสั่นค่ะ เจ็ดหางแตกแอดว่าเนี่ยโอ้ยหนารุ่นอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนารุ่นอีหลี แต่แอดก็ยังคืดมักอยู่ เนี่ย ขนาดหลายก็นี่แอดก็ยังเคยลงทุนแล้วเนาะค่ะ มึงนะ แต่สำหรับแอดเด้อค่ะแอดชอบ แอดจะชอบอยู่สามตัวค่ะ นี่ค่ะ ตัวเลข ที่แอดมักเนาะ เป็นไปได้ เป็นไปได้เบิดสุโต แต่ว่าอันนี้แอดคร่าวๆให้ซื้อๆเด้อค่ะว่าแอดมัก กาขอโทษขออภัยเด้อคันแอดอัน เฮ็ดผิดก็ได้เพราะว่าแอดกะมักซื่อๆแต่ว่าสมควรที่สิเอาเบิดสุโตเด้อค่ะท่านผู้ชมแค่เจ็ดหางเท่านั้น เจ็ดหางแตกนี่ถือว่าไม่เยอะเนาะค่ะ เพิ่นคือจังมั่นใจแท้ตั้งแต่เพิ่นปล่อยมานี่ ยังบ่ทันได้หลุดค่ะยังบ่ทันได้หลุดจักงวด พอมาถึงหูเฮามันสิเป็นจังใดกับไปลุ้นกัน วันที่ สิบหกพฤศจิกาสองห้าหกหกนี่เด้อค่ะเลขมีที่มาเด้อท่านผู้ชมค่ะ เลขมีที่มา ค่ะ เอ่อเลขมีที่มานี่ก็หลายอาจารย์แท้ดิค่ะ ของผู้ใดก็มีคือกันแต่ว่ามันสิตรงกันบ่ท่านละอันนี้ก็คือของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์พุ่นละนี่ เลขมีที่มาของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยังบ่ทันได้พลาดจักงวดว่าซะค่ะ ตั้งแต่เพิ่น ให้มาเนาะงวดบ่หันกับเขา ตรงๆสำคัญอยู่ที่ ไม่ต้องกลับนี่แหละค่ะ แอดว่ากับมักตัวนี้ล่ะ ไม่ต้องกลับ ให้ตรงๆว่าซั่น แต่ว่า ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าเลขเพิ่นนี่เพิ่นว่าล่างหั่นล่ะแต่ว่าแอดว่านั่น กันไว้ก็ดีคือกันเนาะกันไว้โลดว่า ไปได้ทั้งบนทั้งล่างโลดนี่ แต่ส่วนมากสิเป็นล่างจังซี่แหมค่ะเพิ่นเน้นล่างแต่ว่าแอดนี่ว่า บ่ต้องเน้นหยังดอกเพราะว่ามันไปได้เบิดซุหม่องเนาะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่มีผู้ใดห้ามได้เนาะ ทั้งหมดนี่ เอาคันชอบคลิปนี้เนาะค่ะคันชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คันผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามนี่เนาะค่ะ กะฝากกดติดตามให้ในเด้อค่ะกดฝากติดตามให้แอดแน่ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อสิบ่ได้พลาดกับคลิปใหม่ๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะช่องของเซียนน้อยพารวยหรือคนนำโชคคนเดียวกันเด้อค่ะท่านผู้ชมฟังดีๆนะค่ะคนนำโชคบ่แม่นว่าคนมีโชคเด้อมันมีสองช่องมันใกล้ๆกัน ค่ะ สำหรับของเซียนน้อยนี่ก็คือคนนำโชค Channel เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่แหละก็ให้เป็นขอ เป็นกำลังใจให้แน่ผู้ใดมักก็ได้ก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามไว้เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ค่ะ กับช่องน้อยๆนี่ละ ช่องเสี้ยนน้อยผ้ารวย ปล่อยสูตร ของอ่ารัฐบาลไทย ให้ทุกงวดของ แต่ละงวดนี่สิมี สูตรใหม่ๆประมาณสามสามสูตรเนาะค่ะ สิมาฝากพี่ตอนน้องตลอดเนาะค่ะแต่ละงวดนี่สิมีสูตร มาแจกพร้อมค่ะ สำหรับมือนี้เนาะค่ะมือนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปนี้แอดจะไปตามแนวทางของ โอ้ยซาหมดบ้านหมดเมืองค่ะ ฟันเม็ดเดียวข้างบนว่าสั่นค่ะถือก หลักแสนหลายแสนค่ะงวดที่แล้วเนาะเพิ่น เพิ่นได้มาไปงวดนี้เดี๋ยวแอดสิพาไปถามเด้อค่ะสิพาไปถามไปตาม อ่าคลิปต่อไปค่ะสิแม่นตอนเย็นๆพุละ จังไดก็ถ้าติดตามชมกันคลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปเท่านี้ อ่าขอให้โชคดีครับเลขมีที่มาของงวดสิมาหอดนี่เนาะค่ะเนาะ เอากับผ้ากันก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะก่อนสิลงทุนเนาะก็ฝาก ฝากไว้เนาะค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจเด้อค่ะก็ฝาก พิจารณาให้ดีๆใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ก็เวลาก็ได้แล้ว ก็บ่มีหยังหลายก็ขอให้โชคดีมีชัย โชคดีกับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกเนาะค่ะ ได้ทำบุญทำทานกัน สวัสดีค่ะ